เฮ้ยอลิ
ยาไม่ได้เอามาหรอกไปเท่านั้นชักสิบสิบห้าสิบนะนะสิบห้าก็ตัดกัน
ลำไม่
ยะ
อลิ
ดีโทษปีโทษกองเลยล่ะ
สิบห้า
อลิตะบอยมานี่หว่า
ก็อาธรรมอาธรรมทั้งแก๊งอ่ะ
ยี่สิบสามกุมภา
อาลีบอยหมดละ
คนนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนรักเยอะ
เออ
เออ แต่เขาอยู่คนละฝ่ายนะแค่นั้น
ลำคู่กันแล้วครับ
อ้าวยาแก้คอยหายไปใส่วะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรายาแก้หมดละ
เอ้า
นั่นแหละ
ถ้ารับไอ้บัฟไอ้นี่มันกดปานสามไม่ได้ด้วยนี่หว่า เยี่ยมไปเลย
เออ
ใช่
เหมือนกันเหมือนกันชะตากรรมเดียวกัน
กำจัดอ๋อกำจัดยาก
ต้องต้องไอ้นั่นพรุ่งนี้อ่ะออกเลยแต่ละคน
กรุณาออกมาด้วยครับเขามารอกันหน้าบ้านแล้วครับ
ไปครับไปครับ
มาครับมาครับ
ล่วงแล้วครับ ล่วงแล้วครับ
เฮ้ยคุณคุณคุณไม่พิษให้ผมเลยอ่ะคุณวิ่งมาคุณล่วงก่อนเลยอ่ะ
โอ้โหมันกี่ตัวครับ
ตายว่ะ
แล้วไงครับผมผมไม่ตายครับผม
ตีครับตีครับ
ล่วงไปดิครับมา ไอ้นั่น ไอ้กระบี่ บี่ขี้เกลือหกเก้าอะไรน่ะตีหมอตีหมอไม่ตายต้องตีสองสามที บอก อืม
ไปกดปานสามให้ได้
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เน็กเอาหมดไอ้สัตว์กูโดนคนเดียวไอ้เน็กเอาหมด
เอ้ยเอาว่ะ
ยึดแม่
เกือบเกือบหมดซ้อกับเมื่อกี้เอาเลย
เออ ช่วยด้วยลำโพงไปลำโพงด้วยตาย
เอาแก้แล้วแก้กันแล้วแก้กันแล้ว
บอกแล้ว โอ้ย
พิษแล้ว
อ๋อยาไม่มียาไม่มีเราต้องเราต้อง
พิษแล้ว พิษซ้ำ พิษอีก
อ่า
วางแผนเองเลย
พิษอีก พิษอีก
โอ้โดนพิษอีกโอ้โหไอสัตว์ลำโพงแม่งพิษใส่หัวเลย
เฮ้ยเป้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 ผมมาแล้ว
โอ้โห ไม่ทันนะดิ กำลังจะตีโนโฮโดนทันเตะหน้าไป
ก็ มันมาเยอะว่ะต้องต้องกลับเข้า
เยอะ
เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน
ในบ้านก่อนเข้าในบ้านแล้วก็โถมมันมา
เฮ้ยมันเข้าบ้านแล้วมันเข้า
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ในบ้านแล้วก็ไล่
บ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว
โอ้บ้าบอบ้าบอของจริงว่ะเนี่ยยืนรอเตะเลยว่ะ
เฮ้ยวิ่งไปไหนวะเปเปอร์ โอ้โหมึงก็เกิดหมอตรงนี้มึงก็วิ่งมาตีหมอที่มึงเกิดไว้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ที่ของเขาตรงนั้นอ่ะอย่าไปห้ามเขา
โอ้โหไอ้กระบี่กระบี่ตัวนี้เนี่ยอลิเลยนะอลิเลยนะ ขี้ขืนขี้ขืนกี่โมงต้องมาแหละ
เปอร์ อย่าไปเออหลบ
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เอาดิเอาดิพระนครมาว่ะ
มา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 
เฮ้ย
ตัวตึงพระนครมาว่ะคูณล่วงคูณเป็นล่วง
สอง
เฮ้ยไอ้แบงค์เก้าหกเก้าทำไมเขาเปิดบีตีหมอเลยเหรอ
เอาว่ะ อืม ใช่ใช่ไอ้กระบี่ไอ้นั่นผมอะ
เปิดบีตีหมอเลยอ่ะ
พูด กลับเลยว่าใช่
เออ
ดันตุลัง
สามพันหลายคนเลยวะ
เอาเอาอะไรวะ
ดันตุลัง
เอาอะไรวะไอ้ชินชินตีหมอไม่ตายวะ
มันไปทำแดงในบ้านแล้ว
เฮ้ยมันมีฮันมาใหม่ตัววะใช่ฮันอะไรวะวิสาดอะไรเนี่ย
ชินตีหมอไม่ตายวะ ขึ้นไปยี่สิบเจ็ดล่วงไปดิเอา ขึ้นไปโอ้โห
ผมไหมล่ะเราผมไหมล่ะเราเล่นกลางอย่างนี้เรา ไล่ตีเขา
แดงแดงหมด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 
ลำโพงมาอีกแล้ววัดก้าก่อนวัดก้าดีกว่า
แดงหมดแล้วนะ
หมัดแม่งล็อกว่าตายไปอ้าวเรายังขยับไม่ได้เลยตายไปอีกตัว มาเนี่ยกูติดล็อกอยู่มาเลย
ไปแล้วเน็กโนโฮวิ่งเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันมันทำไมไม่ตี skill วะ เฮ้ย
โอ้พี่นิกเอ้ยปล่อยให้หลุดได้ไง
<laughs> พี่เน็กเออ
เอ้ยพี่นิกเอ้ยว่างั้นนะ
เออ
เออพูดขนาดนี้ไม่ต้องพี่ก็ได้เน็กบอก
เออเอา ลำโพงมันตีหมอเนี่ยเอาเราตายายเอ้ยเอาตีเอองั้น
เอาเอาเอาอย่าวิ่งอย่าวิ่งหนีดิตาบอส
เออต้องงั้นปล่อยให้เขาตีหมอเราไปตีได้ไง
นะเดี๋ยวหมอนะหมอ
ไปรอแดงแล้ววะรอนาน
สลับคุมทำแดง สลับคุมทำแดงอย่างดีเป้ขอหมอแล้ว
เออในเครื่อง
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป้โดนละ
อ่า
โป๊ะ
แดงหมด
บ้านบ้านบ้านเข้าบ้านแล้ว
มาแล้วมาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เออ ปั๊บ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  โอ้โหโดนเสริมนะ อ่ะ
กิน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 เออคนฟาดไม่ตายวะ
นั่นแหละ
โอ้โหใครมาอีกวะเนี่ยเหงาตรงเหงาตีเนี่ย ครับ
วา วะ
โอ้โหโดนดาบนั้นคืนสนองไปหน้างานเลยกู
โอ้โหอะไรวะ ไม่มียาเนี่ยต้องมีนินว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลุด
ไอ้ skill หมู่ไม่ได้เลยไปเป้แล้วนะตรงนั้นนะตรงตั้มนะ
เอ อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเป้
บอยหลุดเหรอ เออ
โอ้โห
เอ้ยแล้วทำไมยังเป็นคุมทำแดงอยู่อะ ฮะ มึงมาหา
เออว่ะลืมสลับ
หัวไอ้ทอเถอะ
แต่ละคน โอ้ยหัวจะปวดปกสู้มันปก
เออ ว่าแล้วทำไมมันที่มันไม่ตายวะ skill หมู่ เออ smelte spise ferdig, spise fort, gå og vaske hendene. Du spiser fort, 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 spise.
เฮ้ยต้องเล่นข้างนอกแล้ววะ ต้องอย่าไปตามเกมแล้วว่ะ มันโถมอยู่นี่เอง
ไปไปไปเล่นเล่นข้างนอกเล่นข้างนอกอย่าเกิดหมออย่าเกิดหมอถ้าเราแดงอยู่
ไม่แดง
นี่ไงมันลุมปั้นกันเป็นสิบตัวเลยเนี่ย
เฮ้ย ใครไม่แดงเฟิร์สไม่แดงเหรอ
ไม่แดงไม่แดง
เกิดแล้ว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 
ลุมปั้นกันเพียบเลย
ผมเฮียวผมเฮียวให้อยู่
วิ่งเร็วหมดเดี๋ยวเขาตีปั้นรอนะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันไม่วิ่งมาหานะ
กันบ้านดีกว่า ในขณะที่เรากันบ้านกันอยู่ข้างนอกมันเกมใหญ่เลยยืนตีปั้นมัน อุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะนะ
มาเป้เป้เป้มาไงเป้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเน็กตายแล้ว
อืม ได้แค่ลำโพง ปีสฟุตนี่แหละ ปีสฟุต
กำลังกำลังจะเกิดกำลังจะเกิด
ปีซะปีซะ
เอ้ย
แก้แล้วงูแก้แล้ว
ไว้ทีนี้ทีนี้แดงหมด
แก้เองที่เหลือแก้เอง
ทีนี้แดงหมดก็
เข้าไปเข้ามาเข้ามามีวิ่งอะไรนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืมในบ้านในบ้านช่วยไอ้นั่นให้หน่อยจะได้ทำแดง แดงหมด
มันจ้า ลำโพงไงลำโพงอยู่ข้างหลังลำโพงเข้าบ้านไปแล้ว
เกิดหมอแล้วเกิดหมอแล้ว
โอ้อะไรวะไปสลับคุมหรือเปล่าเมื่อกี้
โอ้ยเน็กเอ้ยเกิดหมอกันหมอไม่ได้
โอ้ยมันเต็มบ้านเนาะ
เข้าบ้าน เข้าเข้าเข้า
เดี๋ยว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 เกิดเกิดให้เกิดให้เดี๋ยวเกิดช่วยเกิดช่วยตามมา
กดบ่ได้กดยาสู้ใครก็ยังตัดนะ ทำไมแดง
ทำแดงมันทำแดงไงแน็กหน้าบ้าน
มันทำแดงมันทำแดงขอขอหมอหน่อยเป๊ะ
เอ๊
ตาย
ตายโคตรเลย
มันเข้าไปแล้วนะเน็ก
ไป
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันไปซ้าย เป๊ะแก้เป๊ะเป๊ะแก้เป๊ะเป๊ะแก้เป๊ะ
มาแล้ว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 
โอ้ยโดนโดนหวดก่อนโดนคูณเป๊ะครับ
โอ้โหตีธรรมดาจะรั่ว
เฮ้ยได้ได้ครึ่งหนึ่งแดงได้ครึ่งหนึ่งแดงได้ครึ่งหนึ่ง
เออรอบที่แล้วแม่งเข้าไม่ได้ โคตรเศร้า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเกิดเกิด
ปั้นปั้นปั้นเทียบเลย
ตายแล้วตายหมดแล้ว
โอ้โหได้เป็นสี่
แก้แล้วแก้แล้ว
ใกล้แล้ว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 
แล้วทุลังแม่งเฝ้าหมอเลย
โอ้ย
มาแล้วเน็กเข้าไปเป็นฝูงแล้วเน็ก
ไม่
เทียบเลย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 
แดงละแดงละไม่เป็นไรแดงละแดงละ แดงละแดงละโอ้โห
วิ่งเข้าไปเลยปกวิ่งเข้าไปเลยปกวิ่งเข้าไปเลยเดี๋ยวในบ้านเคลียร์เอง
ไป
แม่งหกสิบสอง
ไปสามเอาเอากระบี่
เอาเอาเอา
อืม
ก่อนเอากระบี่ก่อน first
บ้าบออยู่
แก้แล้วแก้ซ้ำแก้ซ้ำแก้ซ้ำให้แล้วโนอ่ะ
เอามา
สวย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 เอา
ไปเป๊ะไปเกิด
มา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  เนี่ยเนี่ยข้างหลังข้างหลัง
บ้าบอโอ้โหแม่งฟาดตายฟาดตาย
โอ้โหอมตะไม่ออกเลยว่ะ ไม่ได้กดไม่ได้กดยาเลย
แก้วหมดแก้วหมดแก้วหมด
อมตะไม่ออกเลย
แก้วหมด ไม่ได้
ไปไปข้างนอกข้างนอกข้างนอกเลยข้างนอกต่อ
มามามาเกิดแล้วเกิดแล้ว
มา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  มารออยู่รออยู่
ตกแม่ทัพมันเอ้ยตกปั้น
สวย
โอ้โหได้แค่ได้แค่ skill เดียว คนเยอะเกิน อ่าแต่ก็สูสีอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ นะ ช่วยช่วยกัน skill หน่อยสวยไป
แกอะไรเน็ก
ดาบเหรอดาบไป
ไปไปไปเข้าไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นะตรงปั้นมันเนี่ย
เข้าบ้าน เข้าบ้านนี่แหละ ทำแดงเหรอทำแดงเหรอ โอ้โหไม่ไม่ถึงหมอว่ะจะเก็บหมอ
แก้ให้แล้วแก้ให้แล้วแก้ให้แล้วโนอ่ะ
ไปแล้วก็กินไม่หัวมัน อ่ะ ตกปั้นตกปั้นตกปั้น สวยสวยสวย สวยสวยเออไปเอาอีเป๊ะ อีเป๊ะอีเป๊ะสวยเป๊ะ ลำโพงโดนลำโพงโดน
ลำโพงแม่งแม่งโดนพิษอยู่แม่งยังหลบอ่ะโอ้โหกูละเชื่อเลย
โอ้ ยได้ได้อยู่ได้อยู่ทำแดงทำแดง
ขนาดพิษลดเกาะแล้วนะ
มันวิ่งเข้าบ้านแล้วมันวิ่งเข้าบ้านแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเน็ก
ขอหมอทำแดงหน่อยเป๊ะ
วิ่งผ่านผมทุกตัวเลยว่ะ
เออวิ่งวิ่งผ่านหมดแล้วเสร็จแล้วกันนะกันนะ
เชิญเชิญกันเชิญกันนะ โอ้ยมันวิ่งเร็วเว้ยวิ่งตามมันตัดเออ
โอ้โหสี่สิบสอง
เอาเอา เอาสี่สิบสองสี่สิบสองว่าไง
มันวิ่งมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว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 
เออ
แก้ให้แล้วแก้ให้แล้วตรงปั้นน่ะแก้ให้แล้วกดแก้รัว
โอ้โหมาเก็บแต่หมอก่อนเลยว่ะไม่อยากให้ทำแดงเลยวะ หวังกันทำแดงเหลือเกินมามาเป้ขอหมอ
ๆเราไม่รู้วิ่ง พี่บอยลุมแย่จัดเลย
โอ้โหแล้วมาเจอบ้าบอ
แล้ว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 เร็วเร็วเร็วรีบติดติดเออ เออไป ไปแล้ว
เดี๋ยวเว้ย
เอาดึงมันออกมาตรงกลางให้แล้ว <laughs> วิ่งไล่กูคนเดียวเลยมา
มา มาแล้วเป้มาแล้วเกิดข้างนอกนะเป้
เยอะ เนี่ยเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเกิดเดี๋ยวรอเกิดอยู่
ผมตาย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  ตายผมตายไปเกิดกันเลยเกิดนอกกันเลยเกิดนอกกันเลย
เกิดข้างในก็ได้วะ
ไม่ไม่ไปเกิดนอกเลยเกิดนอกเลยออกมาเลยวิ่งออกมาเลย
บาบอบาบอ
บาบอก่อนบาบอยี่สิบแปดยังยืนเฉยเหรอยี่สิบสี่ไปหยิบไป เอาเป้ผมมาแล้วเป้ผมมาแล้วเป้
อ่า
ผมมาแล้วเป้กระบี่เหรอยอมยี่สิบห้าไป ผมมาแล้วเป้ผมมาแล้วสับล่วงหมดโอ้โห
ตีสวยเน็กอีกอีก โอ้ได้แค่ทีเดียวถ้าได้สองที
ไปทัน เออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเกิดยัง
ไปไปไป
มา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 
เกิดแล้วเกิดแล้วไป
กูเอาแม่ทัพก่อนก็ได้
โอ้ยโอ้โหโดนตรงไอ้นี่ว่ะเป้
ทำไมจิ้มไม่โดนวะ
เป้อยู่ข้างหลังผมว่ะ
จิ้มไม่โดนผมจิ้มผมเอาแม่ทัพก่อนไง มันได้แต้มเยอะ
ไม่แม่ทัพมันยืนมันยืนข้างเดียวไงมันยืนตัวเดียว ก็เลยไปซื้อซื้อ skill หมู่ทางบินไปเอาไหม
มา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 วิ่งมา
ไป
เนี่ยแจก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 
โอ้ยได้แค่นั่นแหละสองตัวละ เป็นอะไรที่ทรหดเหลือเกิน ในการทำแต้ม ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปไปผมเกินแล้วไปผมเกินแล้วผมเกินแล้ว
ไอสัตว์
แม่งมาล็อกอีก
ตีไม่โดนจริงๆแย่แล้วเน็ก
สวย ผมยืนให้แล้วเป้ผมยืนให้แล้วผมยืนให้แล้วเป้ผมก็ skill ได้แค่นั้นแหละ
ไอสัตว์คลิกแล้วคลิกอีกคลิกต่อไป
แตกแล้ว เออ
โอ้เยอะชิบหาย สัตว์เอ้ย
สหายสหายนะสหายหมดนะสหายกับศึกละ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ไปละ ขอล็อกคอม
บ้าบอ
ขอขอปั้มมันปั้มมันปั้มมันปั้นมัน
บ้าบอ บ้าบอ บ้าบอโอ้โหโดนยี่สิบแปด ไม่กดยามาตีไม่ถึงเลือดเลย
ขอหน่อยดิขอขอขอสักคนขอสักคนดิคนปั้นออกมาหมุนดิผมจะคิดให้เนี่ย
สูงสุดที่ยี่สิบแปด มามาผมบอกไปมาไปเป้ไปไป
มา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 
มาแล้ว
เนี่ยคลิกแล้ว คลิกอีก หมุนดิ
skill แล้วเป้ skill แล้ว skill แล้ว ได้แค่นั้นแหละเป้
เดี๋ยวกำลังเกิดกำลังจะเกิดกำลังจะเกิดเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวแล้ว
เอาเอาแม่ทัพมันก่อนนะเอาแม่ทัพมันก่อนนะเอาตรงแม่ทัพมันก่อนนะมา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 
ได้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  โอเค ได้ได้ไปเกิดเกิดเกิด
เอาแม่ทัพมันก่อนเอาแม่ทัพมันก่อน
แม่ทัพแม่ทัพมันก่อนเลย แม่ทัพมันก่อนเลยล่วงสวยโอ้โหโดนนอตก
หมุนกลาง มีแต่โน
อืม ลูกหอกอะไรมันตามมาละไปไม่ต้องเล่นดับแดงไปดับนี้
จบแล้ว
ผ่านแล้วจบแล้ว
จบแหละ เออ แต่ก็มันเนี่ย
ผ่าน
ปานสามไม่ได้
มันแบบไม่มียา
เดินขาไปต้าน ไม่มียาตรงนั้น
ตอนตอนสามไม่มียามยาแบบผีไม่มีมีแค่กำจัดแพ็กอะเล่น
เหลืออีกมือเดียวตอนนี้
แม่งกูไม่เอาไม่น่าเอายาฟรีเลยเหี้ยกดบานสามไม่ได้
ไม่น่า